พามาเที่ยวงานแขวนโคมจังหวัดลำพูน ขาดไม่ได้คือชาเย็น แต่ก่อนจะไปดูแม่ค้าชงชา พาไปชมบรรยากาศในงานนิดนึงค่ะ เราอยู่กันที่วัดพระธาตุหริภุญชัย งานจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หรือวันลอยกระทง ไฮไลท์ของงานก็คือการแขวนโคม อันละ เก้าสิบเก้า บาท ไม่ได้พกเงินสดก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ ตามความเชื่อที่ว่าถ้าไม่ใช่คู่แท้มาแขวนโคมด้วยกันเนี่ยจะต้องเลิกกัน ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ แขวนโคมแล้วก็มากินชาเย็นหน้าวัด ถูกหลักร้านกาแฟโบราณต้องชงเร็วและแรงชงแก้วแตกเลยจ้า และสูตรโบราณต้องโรยนมข้นจืดด้านบน สังเกต skill ของแม่ค้ามือหนึ่งเทนม อีกมือหนึ่งต้องหยิบฝา มือหนึ่งใส่หลอดอีกมือหนึ่งต้องหยิบถุงหูหิ้วสายเดี่ยว ถ้าใครมี skill นี้คือมือซ้ายทำอย่างหนึ่งมือขวาหยิบอีกอย่างหนึ่งบ่งบอกว่าประกอบอาชีพขายน้ำมานานแล้ว ด้วยความที่อยู่วงการนี้มานานระหว่างยืนรอชาเราก็อดไม่ได้ที่จะสังเกตว่าเขาใช้อุปกรณ์หรือวัตถุดิบอะไรบ้าง ที่รู้สึกแปลกตาในช่วงหลังๆ คือหลายร้านเริ่มใช้เฟรชชี่ไซรัปควบคู่กับติ่งฟง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าร้านราคาประมาณนี้ ยี่สิบ กว่าบาท สามสิบ กว่าบาทเราจะเห็นแต่ติ่งฟงทุกร้านเลยนะคะแต่เดี๋ยวนี้พอมาเดินตามตลาดเราเริ่มเห็นเฟรชชี่อาจจะด้วยราคาที่ใกล้เคียงกันแล้วก็แพ็กเกจแบบแปลกใหม่ และด้วยรสชาติที่เข้มข้นทั้งคู่แต่เข้มกันคนละแบบเนาะก็เป็นทางเลือกใหม่ๆให้กับแม่ค้าขายน้ำ อันนี้เราถ่ายจากสถานที่จริงไม่มีการเซตใดๆเลย แล้วก็ขออภัยด้วยในความกล้องสั่นมากๆ เพราะเรากะจะมาเที่ยวแบบชิลๆก็เลยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในการถ่ายคลิปมาเลย ไม่ได้กะว่าจะถ่ายลงช่องเครื่องดื่มนะ แต่พอเห็นร้านน้ำเยอะแยะเราก็อดที่จะถ่ายไม่ได้ ของกินอื่นๆในงานก็เยอะมากค่ะ ราคา ยี่สิบสามสิบ เลือกซื้อกันไม่ไหวเลย ซึ่งวันลอยกระทงแม่ค้าบอกว่าของกินจะมาขายเยอะกว่านี้อีกนะคะ แบบจัดเต็มเลย ใครที่ชอบงานสายบุญแล้วก็ของกินเยอะๆเนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะ ปิดท้ายกับภาพถ่ายงานเทศกาลขอให้ทุกร้านยอดขายดีๆ ปังๆ รับทรัพย์วันงานเทศกาลลอยกระทงกันเยอะๆเลยนะคะ